อาสาสมัครจะต้องระลึกอยู่เสมอว่าศรัทธาในการอาสาสมัครเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นนั้นเกิดขึ้นด้วยตนเอง มีความรู้สึกเห็นชอบในงานอาสาสมัคร มีศรัทธาที่จะทำงาน และพร้อมที่จะเป็นอาสาสมัคร
เราทั้งชาติเก่งจะขาดยืนหยัดทุกคน น้ำใจเข้มข้นดังน้ำมนต์มหัศจรรย์ รักเชื้อชาติ รักเสมือนญาติ รักแห่งพื้นดิน รักแหล่งหากินพระเจ้าแผ่นดินท้องถิ่นเมืองไทยรักไว้ตลอดกาลสร้างหลักฐานและมีงานทำ ประกอบกิจกรรมร่ำรวยเพราะช่วยตนเอง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมนายสมยศไข่ใสครับ
ดิฉันนางสาวรินปวีพิรมไทยค่ะ
4 ปีแล้วครับผม
ดิฉัน8 ปีแล้วค่ะ
เขาให้มีการคัดเลือกหมู่บ้านละ 4 คนนะครับ ผมก็ได้รับการรับเลือกให้เป็นอาสาพัฒนาชุมชนครับผม
ก็คือมีการรวมตัวของอาสาแต่ละหมู่บ้านนะคะ มาคัดเลือกผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ชายหนึ่งหญิงหนึ่งเราก็ได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องอาสาพัฒนาชุมชนของแต่ละหมู่บ้านให้ดำรงตำแหน่งผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนของตำบลกุดน้ำใสค่ะ
ภารกิจแรกครับที่สำคัญก็คือการติดตามและจัดเก็บจปฐนะครับ ผมก็ได้เข้าร่วมติดตามและจัดเก็บจปฐนะครับ โดยใช้สมาร์ทโฟนนะครับ แล้วก็ได้ติดตามครัวเรือนที่ตกเกณฑ์จปฐตามเพื่อช่วยเหลือและแนะนำให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับผมในด้านการขับเคลื่อนแผนชุมชนนะครับ ผมร่วมกับผู้นำชุมชนจัดตั้งเวทีประชาคมเพื่อวิเคราะห์นะครับ ปัญหาแล้วก็จัดทำแผนเพื่อแก้ปัญหาในชุมชนนะครับ
ในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยการน้อมนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 และพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ที่ว่าเราจะสืบสานรักษาและต่อยอดสู่การปฏิบัติ โดยการทำตัวให้เป็นแบบอย่างนะคะ ในการน้อมนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน ถ่ายทอดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยให้กับคนในชุมชนให้เข้าใจและเข้าถึงเพื่อที่จะไปต่อยอดให้กับคนในชุมชนต่อไปค่ะ ภารกิจต่อไปนะคะก็คือภารกิจการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ เราปลูกป่า5ระดับเพื่อให้ความชุ่มชื้นในพื้นที่เพื่อเป็นแบบอย่างให้กับชุมชนนะคะ แล้วก็การเอานำ 3R นะคะมาใช้ก็คือ Reduce Reuse Recycle นะคะ
แล้วก็เราจะ ปลูกต้นไม้ในวันสำคัญต่างๆนะครับ แล้วก็ปรับภูมิทัศน์รอบๆหมู่บ้านนะครับ ปลูกต้นไม้เราก็จะทำเป็นถนนกินได้อยู่ที่บ้านวังเสมาของตำบลกุดน้ำใสนะครับ เพื่อทำให้หมู่บ้านเราน่าอยู่ขึ้นครับผม
ภารกิจต่อไปนะคะก็คือภารกิจการขับเคลื่อนศูนย์เรียนรู้ชุมชนนะคะ โดยฉันเองได้นำเอาพื้นที่ของตัวเองนะคะ เข้าร่วมกับโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาพัฒนาชุมชนนะคะ เพื่อที่จะเอาพื้นที่ของตัวเองเป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับคนในชุมชน ผู้นำอช ให้มาเรียนรู้ แล้วก็ได้เดินตามทฤษฎีบันไดเก้าขั้น
สำหรับภารกิจต่อมาเรื่องประชาธิปไตยนะครับ ผมก็ได้เข้าร่วมกับผู้นำในชุมชนนะครับ จัดตั้งเวทีประชาคมเพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับประชาธิปไตยนะครับ และก็การฟังเสียงส่วนมากนะครับ และผมได้รับตำแหน่งให้เป็นกรรมการการเลือกตั้งเป็นตัวอย่างแบบอย่างที่ดีในการออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งครับผม ภารกิจต่อมาคือด้านยาเสพติดนะครับ เป็นปัญหาสำคัญสำหรับเยาวชนนะครับ ผมได้ร่วมกับผู้นำในชุมชน จัดตั้งเวทีให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติดนะครับคนในตำบลนะครับ และก็ผมก็ได้จัดตั้งทีมฟุตบอลให้กับเยาวชน ให้เยาวชนหันมาเล่นกีฬาต้านยาเสพติดนะครับ ภารกิจต่อไปภารกิจปัญหาความยากจนนะครับได้ร่วมกับพัฒนาชุมชน ผู้นำชุมชนนะครับ ติดตามครัวเรือนที่ตกเกณฑ์จปฐเพื่อวิเคราะห์เพื่อให้ความช่วยเหลือกับครัวเรือนที่ตกเกณฑ์จปฐนะครับ เพื่อให้เขามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะอย่างเช่น เราแจกไก่พันไข่นะครับ แล้วก็แจกเมล็ดพันธุ์ผัก แล้วก็แนะนำอาชีพเสริมให้เขาครับผม
และในปีนี้นะคะมีโครงการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ทีมผู้นำอชนะคะซึ่งเป็นทีมปฏิบัติการของตำบลกุดน้ำใส ได้ร่วมสำรวจข้อมูลครัวเรือนที่มีรายชื่อใน TP Map พร้อมทั้งดำเนินการให้ความช่วยเหลือ โดยเราให้ความช่วยเหลือตามมิติต่างๆค่ะ ภารกิจต่อไปนะคะก็คือภารกิจการส่งเสริมอาชีพ โดยตัวดิฉันเองนะคะไป รวมกลุ่มนะคะของคนในชุมชนเพื่อแปรรูปผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ในชุมชน และเมื่อแปรรูปได้แล้วนะคะ เราก็ส่งเสริมให้กลุ่มนะคะไปขึ้นทะเบียนโอท็อปค่ะ
ผมได้เข้าร่วมกับพัฒนาชุมชนนะครับ ได้สอนฝึกวิธี ถักเปนะครับ แล้วก็ทำไม้ถูพื้นนะครับให้เขามีอาชีพเสริมให้มีรายได้เพิ่มขึ้นจากอาชีพหลักครับผม
ค่ะภารกิจด้านทุนชุมชนนะคะ เราจะเริ่มต้นจากตัวเราและก็ครอบครัว ร่วมออมกับกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต และสัจจะวันละบาท และกลุ่มและกองทุนต่างๆในชุมชน
ปัจจุบัน พวกเราได้ทำหน้าที่เป็นผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนนะครับ พวกเราจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับ ให้สมกับที่ได้รับเลือกมานะครับ และพวกเราจะตั้งใจทำงานนะครับ
แม้ว่าในอนาคตนะคะ เราจะได้รับเลือกหรือไม่ได้รับเลือกเป็นผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนนะคะ เราก็จะทำงานจิตอาสาแบบนี้ตลอดไปค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เราทำได้ เราทำได้ เราทำได้